สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เมื่อคืนจอดนอนที่นี่นะคะ เนี่ยเป็นสวนสาธารณะค่ะ แล้วก็จะเป็นที่ให้จอดรถ นอนแล้วกำลังจะพากันไปว่ายน้ำค่ะทุกคน ว่ายน้ำอาบน้ำนะคะ พร้อม
ใส่ได้มาดีเลย
เพราะว่าที่รถบ้านเราไม่มีอาบน้ำ
Wollen wir noch ein wenig Runden laufen? Ha?
เหรอ นี่ค่ะ สวนจะเป็นแบบ นี้
Wollen wir es nochmal?
Was brauchst du?
Wollen wir die Tasche mitnehmen oder?
นี่ไง die Tasche.
Weil die,
Die Teile.
das Bad ist das ja und da ist Park.
อ๋อ
Wollen wir die Tasche liegen lassen nochmal oder nehmen wir sie gleich mit?
Nimmst
Die nehmen wir mal vielleicht mit.
อ่ะ nimmst gleich mit ผมก็เอากระเป๋าไปด้วยไหมเดินเล่นอ่ะ ถือด้วย <laughs> Nimm gleich mit พี่เจ
Ja, da, da, da,
ใส่เสื้อมา
da, hallo, da, da.
Dann lassen wir halt.
<laughs>
ถ้างั้นเอาไปเก็บ
Ja, ja, du hast gesagt, du nimmst sie mit, also,
โอ้นี่ค่ะสวนนี้ใหญ่อยู่ค่ะทุกคน
auf geht's.
แล้วสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้เองค่ะ ใกล้ๆ
Wir gehen aber schwimmen.
ใหญ่ด้วยนะคะ นี่ควันออกแล้วสระว่ายน้ำอุ่นค่ะ
Wir gehen schwimmen. Komm, wir gehen schwimmen.
เมื่อคืนจะเล่าให้ฟังค่ะทุกคน เมื่อคืนนอนนะคะ
Da.
Also,
มัวแต่ติดตามข่าวของแตงโมนะคะ อุ้ยตามไอ้สองวันนั้นที่ยังไม่เจอนะคะ เปิ้ลก็ตามทุกวัน กลางคืนก็ตื่นมาดูนะคะ นอนในรถก็ดูไปเที่ยวก็ดู เสร็จพอเขาเจอศพนะคะ เห็นเห็นศพก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เห็นศพก็กลัวค่ะทุกคน พอตกกลางคืนนะคะ เปิ้ลก็กลัวค่ะ นอนต้องให้เคสลงมานอนข้างล่างกับเปิ้ลนะคะ กลัวจริงๆค่ะ เป็นคนขี้กลัว ตอนที่พ่อเปิ้ลเสียนะคะ เปิ้ลก็กลัวเหมือนกันค่ะ กลัวเป็นปีๆนู่นแหละ เป็นคนขี้กลัวค่ะ แต่ชอบดู
So schönes Wetter,
ขอให้ เขาไปสู่สุคติเนาะทุกคนเนาะ
wir gehen nochmal heute noch. Gehen nochmal nach Leipzig.
นั่นน่ะมาแล้ว <laughs> ผีบ้าสองคน
Ja, heute ist so schönes Wetter.
Wo gehst du hin?
Schwimmen.
<laughs> นี่ค่ะสวนสาธารณะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ก็จะมีเมล็ดผักพันธุ์ต่างๆเนาะนี่แบล็คเบอร์รี่นะคะกำลังออกเนาะอากาศดีค่ะ ตื่นมาอาบ
อ่ะเสร็จแล้ว
ตื่นมาเสร็จไปอาบน้ำ
ทำมา
อุ่นแล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อค่ะวันนี้ค่ะ <laughs> แค่สดชื่นไหมลูก
เดี๋ยว
สดชื่นค่ะถึงจะหนาวเย็นๆแต่พอมีแดดแล้วมันสวย
ปวดคอ ชื่อกันนะของมาม่า
เอาเสื้อมาสองตัว มาขโมยของม้าใส่อีก ว่ายน้ำเสร็จแล้วทุกคน อาบน้ำสระผมอะไรเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วก็ไปเมืองอื่นกันต่อนะคะทุกคน นู่นค่ะ เสร็จแล้ว สบายไหมคะ นี่ค่ะสระว่ายน้ำของเราค่ะ ขึ้นไปข้างบนนี่แต่ว่าไม่ค่อยดีค่ะ น้ำไม่ค่อยอุ่น <laughs> เคสโฟกัสตูหิน <laughs> น้ำไม่อุ่นนะคะทุกคน แถวบ้านเราน้ำอุ่นกว่านี้ ที่ที่น้ำแบบเย็นนิดๆ แต่ก็โอเคค่ะ ได้อาบน้ำสระผมสบาย ไปค่ะ ไปกันต่อนะคะ
กันต่อค่ะ
เอาเสื้อมามาใส่เนาะ
อืม
ไปต่อค่ะ อีกชั่วโมงยี่สิบค่ะทุกคน ไปกันต่อค่ะ ไปอีกเมืองนึงนะคะ เมืองนี้พอแล้วค่ะ วันนี้แดดดีค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะคะ ค่อยกลับบ้านพรุ่งนี้ค่ะ ไปค่ะดูหมาดูหมาดูหมาเขาพาหมามาเดินเล่นค่ะ หมาหมาหมาสีขาว น่ารักเชียว คนขับรถ นี่ค่ะ นอนที่นี่ค่ะเมื่อคืน พอกลางวันนี่คนเต็มเลยค่ะ เมื่อคืนมีรถคันนี้คันหนึ่ง ดูบรรยากาศห้องน้ำจอดจุดพักรถของฝรั่งนะคะทุกคน ห้องน้ำที่นี่เขาก็จะเข้าไปแล้วมันก็จะ ยังไงนะมันไม่ได้เสียตังค์เนาะมันฟรีมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะทุกคน แล้วมันก็จะมีอีกที่หนึ่งที่เป็นแบบว่าเสียตังค์อะไรเงี้ย เสียตังค์ก็หลายบาทอยู่นะคะอันนั้นจะดีกว่า แบบนี้เปิ้ลไม่ค่อยชอบเข้า มันไม่ค่อยสะอาด ก็จะมีเป็นพวกรถบรรทุกอะไรเงี้ยค่ะมาจอด ถึงแล้วค่ะ โอ้สวยมากเลยค่ะ อะไรเนี่ย ข้างล่าง ถึงแล้วค่ะเมือง Dresden สวยมากเลยอ่ะ แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินดูในเมืองนะคะทุกคน ไปเรื่อยๆแดดดีมากนะ สถานีรถไฟ Deutsche Bahn ด้วยค่ะเนี่ย
Mhm.
ใหญ่มากเลย แต่เมืองนี้ก็ใหญ่เนาะ
Bestimmt der Hauptbahnhof, schätze ich mal.
อืม นี่ค่ะสถานีรถไฟ ใหญ่มากเลย โบสถ์ค่ะ โบสถ์ก็ใหญ่ อยู่โบสถ์นี้ค่ะ สวยมากเลยโอ้โบสถ์เก่าแบบสวยอะ โผล่ขึ้นมากลางเมืองเนาะ ตรงนี้ในเมืองค่ะทุกคนเป็นที่เนี่ย เด็กๆเขามาเล่นเนี่ยเห็นไหมคะ พวกสเก็ตบอร์ดพวกอะไรเงี้ยค่ะ นู่นเล่นยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ แล้วก็เปิดเพลงเด็กวัยรุ่นเนาะ ตรงนี้ก็เป็นตึกอะไรไม่รู้ นี่ค่ะ คืนนี้จอดรถนอนแถวนี้ค่ะทุกคน นู่นตรงนู้นเป็น ทางเดินเข้าไปในเมือง จอดทั้งคืน Wie viel kostet das? Sieben Euro? เจ็ดยูโรนะคะ ยี่สิบสี่ชั่วโมง ไปค่ะ นี่ค่ะ ที่จอดรถเรา เด็กๆเต็มเลยค่ะ คืนนี้ก็คงจะมีเพลงฟังแบบนี้ทั้งคืนแหละเนาะเคสเนาะ นู่นค่ะ ใจกลางเมืองเห็นไหมคะ สวยมากเลย นี่ถึงแล้วทุกคน เดินข้ามถนนอีกแล้วค่ะ ใจกลางเมืองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูเมืองนี้กันนะคะ ชื่อเมืองว่าอะไรนะลูก ดูค่ะทุกคน ถุงมือของสามีเพื่อน มีเพชรด้วย
Ah.
โอ้โห Dresden
Ah.
Dresden
Dresden.
คนละสำเนียงเลย โอ้เด็กๆไปเล่นแล้วล่ะ เด็กบอดเด็กบอด อันนี้เป็นทางรถไฟเนาะกลางใจเมืองใจกลางเมืองเคสระวังนะลูกรถไฟ โอ้ โอ้ my god
Laufen wir noch nicht immer vor die Füße rum?
ชอบเดินเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้สวยมากเลยค่ะ ถึงจะมีแดดแต่ก็หนาวนะทุกคนดู ดูสีเมือง สีตึกก็สวยไปอีกแบบดี ดูเคสค่ะหนาว เสื้อกันหนาวสองตัว อ๋อ มาหาวอะไรตรงนี้ ใจกลางจัตุรัส นี่ดูตึกนะคะ ว้าว สวยจังเลย ดูประตูไม้เขาอย่างใหญ่นะ ไปค่ะไปเที่ยวกันต่อ วีไปจ้ะ ดูค่ะทุกคน
Da gehen wir.
โอ้โหสวยมากเลยค่ะ ว้าว อาหารไทยค่ะทุกคนสมุยไทยคุกกิ้ง โอ้เลิศมากเลยอ่ะชาร์จชาร์จบอกชาร์ จ
Schade, dass wir gestern schon <laughs> Reis gegessen haben. Ne?
Hast du gesehen Cat สมุยนะ โอ้โหแฟนว่าบอกแย่ละ เจออะไรเนี่ย เจอแบบนี้มันต้องจัดเนาะ มาเที่ยวทั้งที
Happy, Papa,
ชมิงชมัง โอ้ทุกคนลองมาดู สวยอ่ะโอ้ยสีแบบโรแมนติกสีนี้มันชอบ ว้าว โอ้ยสวยมากเลย ดูค่ะทุกคนสวยมากเลย มาหมุนกับมาไหม สวยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> ลูกลูกไม่เข้าใจสามีไม่เข้าใจ โอ้
มาม่าหนูง่วงหนูอยากกินไอติมหนูเห็นไอติม
อยากกินไอติม
หนูเห็นเขากินไอติม
มันหนาวค่ะ <laughs> โอ้ What is that here? โอ้ดูตึกเนี้ยเก่าสวยมากเลย โอ้โห ว้าว ไปข้ามไปค่ะ ทุกคนดู โอ้สวยมากเลยอ่ะ เป็นรูปแบบว่า กษัตริย์เนาะขี่ม้าอะไรเงี้ยค่ะทุกคน โอ้ยทำไมมันสวยอย่างเงี้ย
Musst du rauskommen?
Kommst du überhaupt nicht drauf?
อ๋อ
Wo waren wir jetzt? Bei wie viel?
สวยมากเลยค่ะ
Wo, wo waren wir?
ว้าว ไม่น่าเชื่อ ดู ตรงประตูอะไรก็ใหญ่ไปหมด โอ้ยสวยแรงค่ะทุกคนเมืองนี้อะ โอ้โหทำไมเราไปอยู่ไหนมาเนี่ย ทำไมถึงไม่ได้เจอเนาะทำไมมันสวยอย่างเงี้ย สวยแบบโบราณ ดูสะพานค่ะทุกคน โอ้ย คือดีมากเลยอ่ะ โอ้ย สะพานนั้นก็สวย ชาร์จ Moment bitte โอ้ Honey Moment ฮัลโหล อันนี้ Moment โอ้ย โอ้ทุกคนข้ามมาก็จะเป็นสะพานอย่างนี้นะคะ คล้ายๆที่ปรากนะคะที่เราไป แล้วก็หันกลับมาก็เป็นเมืองเก่าแบบเนี้ย สวยสุดๆ ไปขึ้นขึ้นขึ้น ขี้มูกไหลนิดๆ เย็น ขึ้นไปกันค่ะขึ้นไปกัน โอ้โห คือวิวดีมากเลยอ่ะ สวย ลองดู โอ้ สวยมากเลยนะลูกเนาะ โอ้ แพนให้ทุกคนดูนะคะน้องนั่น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  แล้วตึกมันจะเป็นสีดำๆอย่างเงี้ย เหมือนในฝันเลยค่ะเนี่ย ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะนู้นฝั่งนู้นเป็น แบบนู้นเป็นเมือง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  ฝั่งนี้ก็เป็นแบบนี้ สวย สวยงามค่ะ คนก็เยอะด้วยนะ ก็เป็นท่าเรือนะคะ ขึ้นไปข้างบนนี้กัน โอ้แดดมาแล้วค่ะ เคสขึ้นไปแล้ว เสียงเรือ น่าจะเป็นพระราชวังเก่านะ Schloss oder ne? Das ist ต้นแอปเปิล เคสดูใครเนอะใครยืนอยู่ตรงนั้นเห็นไหม เขาแต่งชุดอะไรมา
โอ้โห
อะไรลูก มาดูสถาปัตยกรรมของเขาดู ไปดูน้ำฝั่งนู้นนะคะ ดูสะพานฝั่งนู้นสวยมากเลย แพลนกลับมาทางนี้ โอ้ ดี ทุกคนสวยทุกมุมเลย ปืนใหญ่ ดูทุกคนถ่ายรูปจนไม่รู้จะถ่ายตรงไหนแล้วอะค่ะ ก้อนหินอะไรไม่รู้มาตั้งอยู่ตรงนี้เนาะ ทะลุออกมาอีกฝั่งนึง เรามาดูกันนะคะว่าเขามาทำอะไรกันแถวนี้เนาะต่อแถวน่าจะเป็นร้านอาหารนะคะ ดูคนต่อแถวเข้าเต็มเลย อันนี้ restaurant Was ist das hier? โอ้แดดมาแล้วลูก โอ้ปิดเลยปิดเอาปิดปากเลยลูก เจอแดดไม่ได้ค่ะเขาจะจาม สวยมาก ที่ยิ้มนี่คือแสบตา ชวนนี้ด้วยเนี่ย อ๋อ
ค่ะ
คนเริ่มมาประท้วงกันเรื่องสงครามแล้วค่ะที่นี่ เมื่อวานไปอีกเมืองหนึ่งก็ประท้วงเมืองนี้ ก็ประท้วงนะคะ
ตาแรงจี
หลับตาไว้
ไม่หนูก็เดิน
<laughs> หลับตาไว้ลูกอย่าให้เสียงมันดัง สวยมากเลย นักข่าวเตรียมมาทำ ข่าวคนที่จะมาประท้วงนะคะทุกคน นี่มาประท้วงตรงนี้เลยอะ จุดสวยๆนี่ นี่ค่ะถ้ามีแดดออกมาแล้วสวยมากเลยค่ะสีเหลืองทอง ส่องใส่แดดเลยนะคะด้วย สวย แล้วคนนี้มากินไอติมอะไรหนาวๆแบบนี้คะ
มีคนชอบกินแบบนี้หนูไม่อยาก
นะคะ
มิมเซ่แล้วก็
อร่อยไหมคะ
ทาเทลล่า
อร่อยไหมคะ ตอนนี้คนเริ่มมาประท้วงเยอะแล้วค่ะทุกคน รายการโทรทัศน์ก็เริ่มมาออก นี่กินอาหารร้านนี้ค่ะทุกคน เรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรให้เรากินบ้างน่ากินมากเลย มาดูสิ เมนู นี่ค่ะทุกคนร้านอาหารค่ะ โอ้ เป็นอาหารอิตาลีปะเนี่ย อร่อยไหมลูก
Wein.
ภายในร้านสวยมากเลยค่ะทุกคน สั่งไวน์ของที่นี่มากินค่ะทุกคนไวน์แดง เดี๋ยวลองมาดูนะคะว่ารสชาติเป็นไง
Gestern bei Wir waren gestern ja bei
แรง
Mhm, weiter.
นี่ค่ะ
Ähm, normales Besteck bitte.
ไหนเคสของเคสคืออะไร เอามาดูหน่อย <laughs> ไปค่ะกิน ลองมาดูว่าอร่อยไหม
Hm? Das Ding,
จริงๆมันต้องกินกับช้อนค่ะเปิ้ลไม่มี มือ
Parmesan, gell? Ja, wir tun ja bloß immer ganz klein rein.
อาหารอิตาลีค่ะทุก คน
Der ist, der ist ein wenig länger. Ist genau das gleiche und der ist, auch, und der ist aber gut nochmal drüber habe ich drüber, schau.
อืม
Das ist ein kleiner.
Ich tut alles rein.
ตามด้วยทีรามิสุค่ะทุกคน สั่งของหวานมา ล้างปากในเคสลองกินให้มาม่าดูหน่อย
ฮ่า
อื
ลองขอชิมนะ
ม อ่ะ เอาแบบ เอาเลยลูก เป็นไง อร่อยไหมคะ หน้างง <laughs> เขาประท้วงกันนะคะ คนเต็มเลยค่ะทุกคน ร้านอาหารเราเดินออกมาก็เจอตรงนี้วิวนี้เลยนะคะ เราจะกลับบ้านแล้ว เราจะไปที่รถบัสกันแล้วค่ะ เตรียมไปนอน โอ้ ร้านนี้ so cute ค่ะเนี่ย ร้านนี้ข้างในสีสวยใช่
Netherlands.
นู่นค่ะทุกคน อ๋อ Maske oder
Du mal deine Maske aufsetzen.
โอ้ คนอย่างเยอะเลยค่ะทุกคน Maske runter
Ja, weil da viele Leute sind.
Aufsetzen ja
Dass wir kein Corona haben.
สามีบอกว่าให้ใส่หน้ากากอู้ดูคนค่ะ My God
Der tanzt immer noch was.
ตำรวจก็เยอะ ฮะ
Der tanzt immer noch.
Dann selber noch?
Immer noch Er hat verlassen. <laughs> ดูค่ะ ตอนที่เรามานะคะ กับตอนนี้ คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน ประท้วงนะ ประท้วงต่อต้านสงครามนะคะ
Papa?
Hm.
Guck mal. Uh, Mama, Mama.
<laughs> โอ้
Papa.
so กลับแล้วค่ะทุกคน
Sonnenlauf.
สามชั่วโมง สี่ชั่วโมงที่เมืองนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปนอนแล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับบ้านเราค่ะ
ไป
กินอิ่มแล้วเนาะก็กลับบ้านเอาบ้านล่ะ ข้ามกันในแบบนี้เหรอ ถนนน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ฮะหนึ่งโทษนะมาเนี่ย
อันนี้คอม เข้าโรงหนังแล้วค่ะทุกคน วันนี้จะเสียหนังให้เคสอีกวันหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย มาดูซิว่ามีหนังเรื่องอะไรฮันนี่สไปเดอร์แมน อ่ะโอ้ยมาเล่นเกมเหรอ นี่มาม่าจะคิวป๊าป๊า วางไว้เร็ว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  ฮันนี่ อาเคสอาเคสมาสู้ป๊าป๊า โอ้ เคส โอ้โห easy มากเลย กลางคืนค่ะทุกคนมาเดินเล่นค่ะ นี่ กลางคืนก็สวยเนาะเคสเนาะไหนตีลังกาให้คุณผู้ชมดูหน่อย
แป๊บหนึ่งเยลลี่หรือเปล่า
เออเยลลี่ลูกตานะคะ
แป๊บหนึ่ง ถ้ามา aufpassen เอ่อ aufpassen
เขาจะทำการโชว์แล้วค่ะ ไอโชว์ค่ะเนี่ย ทัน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  มันก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไร ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่ออะไร หันไปดูข้างหลังโอ้นู่นค่ะไฟทั้งถนนเลยค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ กลางคืนก็สวยค่ะเมืองนี้ เดินเล่นค่ะนะคะหาของกินแล้วก็หาขนมกินนะคะ แล้วก็เดินเล่นค่ะ เดี๋ยวจะกลับไปนอนแล้วค่ะ พรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้วค่ะ สนุกมากเลยทริปนี้ โอ้รถไฟกลางเมืองนะเคสเนาะ
Unten.
โอ้เด็กคนนี้
Irgendwas.
โอ้โอ้โอ้ <laughs> กลางคืนคนก็ยังเยอะอยู่เลย
Ach nein.
เดี๋ยวเรามาลาคลิปนี้ไปแค่นี้ค่ะนี่คิสก่อน
Tschüss. บ๊ายบายค่ะ
อ่ะมาดูสิเด็ก
บ๊ายบาย
<laughs>
บ๊ายบาย
ชาร์จซูสเปด